กี่ปีวะ
เจ็ดปีครับ
เจ็ดปี
คร ครบเจ็ดปี การเห็นความเปลี่ยนแปลงไหม
เยอะ ในทิศทางที่ดีขึ้น
อืม
ทำให้ภูด่านทองเป็นที่รู้จัก
นี่ถ้าจะลงเป็นประวัติผู้บุกเบิกท่องเที่ยว
เราขึ้นมาตั้งแต่ที่ยัง ไม่มีทางขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
เป็นป่า
เมื่อก่อนนี่เราขึ้นมานี่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง
แล้วก็ กว่าจะหาทางขึ้นได้
ใช่
นี่แหละเพราะว่าหน้าหนาวมันเลยไม่มี
ครับ มันลมด้วย
แต่ว่า ตรงนี้มันเหมาะเหมาะที่จะดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า
ครับ
เพราะว่า อ่า มันจะแสงมันจะสวย ตอนเช้าเช้า
อืม
แต่อีกมุมนึงมันจะเป็นมุมพระอาทิตย์ตกที่มันเป็นมุมมันไม่นั่นแหละ อ่าแต่ละที่ก็จะมีจุดที่แตกต่างกันเนาะ
ใช่ใช่
แต่ตรงนี้ก็พระอาทิตย์ยามเช้าจะสวยอากาศเช้าดีมาก
ครับ นี่คือนายแบบท่านแรกนะครับที่มาโพสท่าบนภูด่านทองให้ เป็นที่รู้จักนะครับ ณ ตอนนี้นี่ท่านกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผู้การบวรมูลสาร หลายท่านจะเห็นในเพจนะครับ อ่า โมเมนติกเจษฎาพรเด้อ <laughs> อันนี้บวรบวร คือหอดลุงเอียงอยู่มาแนวนี่
ทอด
เออ ทีมงานบ่ว่าสิเป็นเจ้าทิศ
ล็อบบ๊อบบี้
บ๊อบบี้แล้วก็อีก
สอ
เออสอสอนาคำสอนาคำคือหอด
นี่คือต้นไม้ในตำนานเนาะ
แม่นตรงนี้นี่คือต้นไม้ในตำนาน ตั้งแต่เขางายังหลายอยู่กิ่งยังเยอะสมัยก่อน แต่ตอนนี้นี่กิ่งเหลือน้อยแล้ว อ่า
อันนี้พากันมาตัดตั้งแต่เมื่อไหร่นี่
ไอ เปิดฤดูการท่องเที่ยวนี่แหละครับ เราจะค่อยๆทำความสะอาด
ดอกไม้ก็จะอยู่อีกมุมหนึ่ง
ใช่ใช่ดอกไม้อยู่อีกมุมหนึ่ง
แต่ตอนนี้เราชมบรรยากาศเช้าไปก่อน
ครับ
เราก็
เดี๋ยว
นั่งรอชมแสงพระอาทิตย์ ยามเช้า
ผม
ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ การรีวิวให้อยู่ ต้องมานั่งอีกมุมหนึ่งนะครับเพราะว่า ตรงนี้ ลมมันจะไม่พัด เป็นมุมสบายๆ
นับแต่ปันสุข มุมสวยภาพสวยเสน่ห์ธรรมชาติ บนภูด่านทองทันเวลาทันแสงสวย
เอาไหมมีกับอันนี้น้ำตาลน้อยด้วยนี่
เห็นมุมเสียวสุด เดินแดน
แม่นบ่
เออเนี่ยอเมซอนนี่
สวรรค์ ฮักแพงปันสุขชุมชนวิถี
โอ้
ยินดีต้อนรับทุกท่านมาหาเรา
ครับ นั่งสบายๆ
คุณได้ภาพสวยบนภูด่านทองกลับบ้านแน่นอน
แสงมาแล้วแสงมาแล้ว
เสน่ห์ธรรมชาติมีมุมมอง มีจินตนาการจากมุมมองสู่มุมถ่าย
เอา แกเบิดบ่
ยืนตรงมุม ถูกที่ถูกเวลาสวย ฮักแพงปันสุขภูด่านทองเอ่ย ฮักแพงปันสุขมุมสวยภาพสวยเสน่ห์ธรรมชาติ บนภูด่านทองทันเวลาทันแสงสวย เห็นมุมเสียวสุด ดุจแดนสวรรค์ ฮักแพงปันสุขชุมชนวิถี
หมอก ไม่ต้องอะไรแบบสบายๆนั่งฟังเสียงนกเสียง
ยินดีต้อนรับทุกท่านมาหาเรา
ถ้าหมอกจะยิ่งจะสวย
คุณได้ภาพสวยบน
ครับ
มุมนี้
ภูด่านทองกลับบ้าน
อืม
หน้านี้ก็สวยเรามาดูแสงเช้า
แน่นอน เสน่ห์ธรรมชาติมีมุมมอง
ครับ
มีจินตนาการจากมุมมองสู่มุมถ่าย
เบาๆให้กลับได้
ยืนตรงมุม ทุ่มมอง มีจินตนาการจากมุมมองสู่มุมถ่าย ยืนตรงมุมถูกที่ถูกเวลาสวยฮักแพงปันสุขภูด่านทอง เอ้ย